พบกับต้นอีกแล้วนะครับกับ Subaru พระราม2นะครับวันนี้ต้นก็จะพามาชม Forester DA9 นะครับเป็นสัญชาติญี่ปุ่นแท้นะครับมาดูกันครับว่ารุ่นนี้นะครับให้อะไรมาบ้างนะครับกับราคา 2,590,000 บาทนะครับไปชมกันครับ Forester ตัวใหม่นะครับให้เครื่องยนต์มาขนาด 2.5 ลิตรนะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับพร้อมกับเกียร์ Lineartronic CVT 8 สปีดแรงม้าที่ 185 แรงม้าแรงบิดที่ 247 นิวตันเมตรดีไซน์ด้านหน้านะครับออกแบบมาเป็นรูปลักษณ์ที่ทรงพลังเรียบง่ายและสง่างามนะครับกระจังหน้าดีไซน์แบบใหม่นะครับโดดเด่นไปด้วยไฟ LED ทรง C-shape สร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED นะครับ พร้อมกับกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นนะครับโลโก้ใหญ่ขึ้นนะครับ ไฟด้านหน้านะครับจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับเป็นลูกแก้วนะครับ สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยได้นะครับในพื้นที่ ไม่มีแสงไหลถนนนะครับไม่มีไฟส่องสว่างนะครับจะทำให้วิสัยทัศน์ในการมองในการขับขี่ดีขึ้นด้วยนะครับเช่นทางโค้งหรือทางแยกนะครับไฟ calling lamp นะครับหรือไฟส่องสว่างด้านข้างนะครับเมื่อถึงแยกนะครับ จะทำการสาดไฟไปแนวทะแยงนะครับเพื่อการมองเห็น สิ่งต่างๆได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ และประตูด้านหลังนะครับยังมีคานนิรภัยนะครับที่ค้ำกับตัวถังนะครับป้องกันอุบัติเหตุเกิดการชนจากด้านข้างนะครับจะทำให้ประตูไม่เสียรูปนะครับ ด้านข้างออกแบบมาซุ้มล้อทรงบึกบึนนะครับพร้อมช่องระบายลมและครีบระบายลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยเพิ่มเสถียรภาพและประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันมาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ 18 นิ้วสะท้อนภาพลักษณ์ที่มั่นคงและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ EyeSight 4.0 นี้มีกล้องถึง 3 ตัวนะครับหรือเรียกว่ากล้อง monocular camera นะครับเป็นกล้องสเตอริโอที่พัฒนามานะครับเป็นกล้องเลนส์วายนะครับทำให้มุมมองการมองของ EyeSight นะครับกว้างยิ่งขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นทางแยกหรือทางตรงก็ทำงานได้แม่นยำและมีระบบเบรกอัตโนมัติขณะถอยหลัง พร้อมระบบโครงสร้าง Full Inner Frame นะครับเป็นการประกอบตัวถังนะครับเป็น 2 ชั้นนะครับทำให้โครงสร้างแข็งแรงมากขึ้นเก็บรอยต่อของถนนได้ดีและลดเสียงเข้าห้องโดยสารได้ดีด้วยครับ ห้องโดยสารขนาดใหญ่นะครับกว้างนั่งสบายนะครับมาพร้อมกับเครื่องเล่น 11.6 นิ้วนะครับ
รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย
มาพร้อมถุงลมนิรภัย 8 ใบเลยนะครับ Forester ตัวใหม่นะครับมีระบบจดจำใบหน้านะครับจดจำใบหน้าผู้ขับขี่ได้ถึง 5 ตำแหน่งนะครับไม่ว่าคุณจะปรับแอร์เครื่องเสียงหรือมุมกระจกไว้ยังไงนะครับระบบจะจดจำตำแหน่งนั้นๆไว้นะครับอีกระบบหนึ่งนะครับเป็นระบบ EDSS นะครับหรือ Emergency Driving Stop System นะครับเป็นระบบตรวจจับการไม่เคลื่อนไหวของผู้ขับขี่นะครับอย่างเช่นมีโรคประจำตัวนะครับป่วยนะครับหรือมีอาการหมดสตินะครับหรือหลับในนะครับระบบตัวนี้นะครับจะเข้ามาช่วยเหลือนะครับเป็นการแจ้งเตือนนะครับเมื่อผู้ขับขี่ไม่มีการตอบสนองนะครับรถจะทำการชะลอตัวนะครับแล้วก็เบรกจนสนิทหยุดนิ่งนะครับพร้อมปลดล็อกประตูทั้ง 4 บาน ด้านท้ายนะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวร่วมสมัยมากขึ้นนะครับ
โดดเด่นด้วยตัวอักษรนูน Forester ที่ด้านท้ายรถนะครับ เพิ่มความหรูมีระดับมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับ Forester รุ่นนี้ ฝาท้ายด้านหลังนะครับ เป็นระบบแบบ Kick Sensor นะครับตรวจจับด้วยเรดาร์นะครับให้การทำงานแม่นยำมากขึ้นด้วยนะครับ
พื้นที่สัมภาระด้านหลังนะครับ สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ ๆ ได้เลยนะครับ ถึง 3-4 ใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงกอล์ฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบใหญ่ full size นะครับ สามารถเก็บได้ 3-4 ใบเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับรุ่น Forester DNI รุ่นนี้นะครับ ถ้าใครอยากชมตัวจริงนะครับ เชิญมาชมได้ที่โชว์รูมซูบารุพระราม2นะครับ หรือติดต่อเซลล์ต้นมาได้นะครับ ฝากติดตามแฟนเพจไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันที่โชว์รูมครับ สวัสดีครับ